รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮัลโหล...เทศบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการฮัลโหล...เทศบาลกับผมเข้มมณฑลวงศ์ประดิษฐ์ดำเนินรายการนะครับรายการที่พาทุกคนไปสัมผัสถึงโครงการต่างๆที่น่าสนใจของเหล่าเทศบาลทั่วประเทศเลยและวันนี้นะครับพาทุกคนมาอยู่ที่ดินแดนแห่งฝนแปดแดดสี่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนี่เองครับที่นี่คือเทศบาลเมืองระนองเทศบาลแห่งนี้จะมีโครงการอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านนายกพินิจตันกุลนะครับนายกเทศมนตรีเมืองระนองนะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่ผมมีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดระนองที่เขาบอกว่าดินแดนแห่งฝนแปดแดดสี่นี่เพราะอะไรครับท่านนายกครับผม
ก็เพราะว่าระนองเรามีทางชายแดนทางด้านตะวันตกติดกับทะเลอันดามันครับทำให้เราได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกในช่วงหน้าฝนก็จะฝนจะตกตลอดทั้งทั้งปีอยู่ในสภาพอย่างนี้ครับ
อืม ซึ่งซึ่งวันนี้ผมมาแล้วก็ตกตั้งแต่เช้าและตอนนี้ยังไม่หยุดตกเลย
ใช่ครับใช่
แล้วแล้วหน้าอื่นๆฤดูอื่นนะครับนายกตกไหมครับ
ก็อย่างที่ท่านว่าเรามีฤดู ฝนตกกับฤดูฝนฝนน้อย <laughs> ช่วงช่วงฤดูฝนน้อย
<laughs> ฤดูฝนตกมากกับฝนน้อย
ครับตกน้อยครับผม
แสดงว่าช่วงที่แดดจัดๆหนาวจัดๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีครับ
อืมก็เลยกลายเป็นจังหวัดที่ทุกคนขนานนามเลยว่ามาที่นี่ต้องเจอฝนแน่ๆทุกวัน
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> นายกอ่าพื้นที่ของเทศบาลเมืองระนอง คำว่าเมืองแสดงว่าเป็นเมืองขนาดใหญ่ไหมครับ
ครับ เทศบาลเมืองระนองเนี่ยที่จริงเป็นพื้นที่เป็นช่วงพื้นที่เล็กๆครับซึ่งเราได้ยกฐานะจากสุขาภิบาล
อืม
เมืองระนองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ขึ้นมาเป็นเทศบาลซึ่งมีพื้นที่ประมาณ สี่จุดสองแปดห้า ตารางกิโลเมตรครับ
ครับ
แล้วก็เรามีพื้นที่โคกครอบคลุมเทศบาลไอ้ครอบคลุมตำบลของนิเวศทั้งหมดและมีประชากรก็ประมาณ
อืม
สองหมื่น สองหมื่น คน
ครับ
ครับก็
สองสองหมื่นกว่าคนนี่คือส่วนใหญ่เป็น
ไม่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 เกินประมาณประมาณสองหมื่นคนใช่ครับ
ประมาณนี้อืม และประชาประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำอะไรกันบ้างครับนายก
อ่าส่วนมากจะก็จะเป็นการค้าขายชายแดนการการทำประมงครับ
อืมเพราะว่าติดทะเล
ครับก็ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เริ่มมาหันมาทำธุรกิจด้านการท่องเที่ยวครับ
อืม ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นท่องเที่ยวเป็นหลักเลยเพราะว่าเมืองระนองเป็น
ท่องท่องเที่ยวเป็นหลักช่วงนี้ท่องเที่ยวเป็นหลักครับ
เป็นเมืองเที่ยว
ครับ
ทะเลสวยด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับ
<laughs> ด้วยความที่เทศบาลเมืองระนองกำลังเติบโตสภาพพื้นที่ทั่วไปเราทราบแล้ว
ครับ
มีเรื่องอื่นที่น่าสนใจบ้าง
ครับ
เพิ่มเติมไหมครับนายก
ซึ่ง ในพื้นที่ของเทศบาลเมืองระนองนี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนในเขต ท้องถิ่นของจังหวัดระนองครับซึ่งเรามี
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นทั้งทางธรรมชาติและเป็นทั้ง เชิงประวัติศาสตร์ครับทางธรรมชาติอย่างเช่นบ่อน้ำแร่ร้อนของจังหวัดระนองและก็ป่าชายเลนกลางเมืองครับ
ครับผม
ซึ่งบ่อน้ำแร่ร้อนของเรานี่อยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลเมืองระนอง
อืม
ซึ่งเป็นบ่อน้ำแร่ร้อนที่มีคุณภาพเป็นอันดับที่สามของโลก
อืม
ครับแล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยเรามีรายได้ จาก บ่อน้ำร้อนเนี่ยน้ำแร่ร้อนเนี่ยแล้วเราประชาชนที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเนี่ยทำรายได้ให้ปีเทศบาลปีหนึ่งเป็นจำนวนมากครับ
ครับ
ซึ่งในส่วนนี้ทางโรงพยาบาลระนองก็ได้นำน้ำแร่ในส่วนนี้มาใช้ในการบำบัดที่โรงพยาบาลด้วยครับ ส่วนป่าชายเลนกลางเมืองเนี่ยเราอยู่ในชุมชนด่านท่าเมืองซึ่งเรามีต้นโกงกางที่มีอายุมากกว่าสอง สองร้อยปีครับ
อืม
ครับ นอกจากที่เรามาเที่ยวในชุมชนระนองแล้วเราเรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ทางทางที่เป็นในเรื่องของทางประวัติศาสตร์อย่างเช่นพระราชวังรัตนรังสรรค์หอพระเก้าเกจิ
ครับผม
แล้วก็จวนเจ้าเมืองระนองบ้านร้อยปีเทียนซือครับ สำหรับพระราชวังรัตนรังสรรค์นี่เคยในอดีตเคยเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครับซึ่งท่านในช่วงนั้นท่านเสด็จ ประพาสหัวเมืองภาคใต้แล้วท่านเสด็จมาประทับแรมที่ พระราชวังรัตนรังสรรค์ระนองครับ ซึ่งในสมัยนั้นก็เจ้าเมืองระนองเป็น ผู้สร้างถวาย
ครับ
ครับถ้าท่านมาเที่ยวในจังหวัดระนองท่านก็ได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานชื่อถนนทั้งสิบสองสายในเขตเทศบาลครับเป็นชื่อพระราชทานครับถนนครับ นอกจากที่ท่านมาเที่ยวในจังหวัดระนองแล้วท่านสามารถจะเดินทางต่อไป เที่ยวเกาะช้างเกาะพะยามซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่มีชื่อเสียงของจังหวัดระนองอีกด้วยครับ
อืม
ครับในส่วนของชุมชนเมืองในเขตเทศบาลก็มี โรงแรมและก็มีห้องที่จะพอจะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในจังหวัดระนองครับ
ครับผมกำลังกำลังเติบโตด้วยนะฮะโรงแรมต่างๆเรียงรายเต็มพื้นที่เลย
ใช่ครับ ครับ ครับ
นายกครับทีนี้นายกทราบว่าเพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งรอบนี้ประมาณเมื่อเมื่อช่วงไหนนะครับ
จริงๆผมได้รับเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วก็ได้แถลงนโยบายเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนก็เข้ามารับตำแหน่งนายกเทศมนตรีได้ก็ประมาณสาม สามเดือนกว่า
อืมแต่ผมทราบว่าก่อนหน้านี้คือนายกเคยทำงานที่อ่าเทศบาลแห่งนี้มาด้วยนานหรือยังครับผม
ครับจริงๆผมอยู่กับเทศบาลแห่งนี้มาตั้งแต่ปี สามแปด เข้ามาสมัยแรกก็ได้รับการเลือกตั้งให้เป็น สมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็มาเป็นสมัยนั้นเขาเรียกเทศมนตรีแล้วก็มาเป็นรองนายกและเคยมาเป็น นายกเทศมนตรีแล้วก็นี่ก็ได้รับการเลือกตั้งมาอีกหนึ่งสมัยครับ
ก็แสดงว่าคลุกคลีตั้งแต่สมัยปีสามแปดปัจจุบันนี้ก็สามแปด สี่แปด ห้าแปดอุ้ยเกือบสามสิบปีแล้วที่คลุกคลีกับกับกับทางการทำงานให้กับพี่น้องประชาชนที่นี่
ครับ ครับ ใช่ครับยี่สิบกว่าปี
ครับผม
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีแล้ว <laughs> เกือบสามสิบปีเลยทีเดียว
ครับครับ
นายกครับการกลับมาเป็นนายกในรอบนี้ครั้งนี้ มีแผนงานมีโครงการในใจที่อยากจะทำให้กับพี่น้องประชาชนอะไรบ้างครับนายก
จริงๆแล้วผมอยู่กับท้องถิ่นมานานสิ่งที่ผมตั้งใจโครงการใหญ่ๆที่จะทำก็คือการนำสายไฟฟ้าลงดินที่บริเวณถนนเริงราชซึ่งเป็น ซึ่งเป็นย่านธุรกิจที่เก่าแก่ของจังหวัดระนองครับ
ครับผม
ซึ่งเราเองก็ได้ ประสานกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่จะนำไฟฟ้าลงดินในถนนเริงราชซึ่งเป็นระยะทางประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับความร่วมมือกับทางไฟฟ้ากับส่วนภูมิภาคเขาก็ได้ให้การตอบรับเขาก็จะเขาจะเป็นผู้ออกแบบและสนับสนุนในงบประมาณ ในการนำสายไฟลงดินประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนที่เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เทศบาลจะเป็นผู้ดำเนินการเองครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของของการออกแบบ
อืม
ซึ่งคาดว่าโครงการนี้น่าจะ ดำเนินการได้ในช่วงกลางๆปี หกห้า แล้วก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งปีครับ
หนึ่งปีก็ไม่นานมาก
ครับ
งบประมาณในการดำเนินการมากน้อยขนาดไหนครับนายก
ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านประมาณตัวเลขกลมๆ
อื
ครับ
ม สิ่งที่คาดหวังหลังหลังจากนำสายไฟลงดินเสร็จปุ๊บเนี่ยบ้านเมืองจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับนายก
คืออย่างนี้ครับถนนเริงราชนี่ก็มันเป็นย่านธุรกิจที่เก่าแก่บ้านเมืองมันก็ สายไฟก็ระยงระยางซึ่งถ้าเรานำสายไฟลงดินกันนี้ก็จะเป็นการปรับภูมิทัศน์พัฒนาเมืองก็เพื่อให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยความสะอาดสวยงามของบ้านเมืองครับ
ครับ ครับก็เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวกันได้แล้วก็
ใช่ใช่เพราะว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวในจังหวัดระนองถ้ามาเที่ยวในถนนเริงราชที่เป็นย่านธุรกิจที่เก่าแก่นี้เราสามารถจะ เชื่อมไปยังพระที่นั่งรัตนรังสรรค์แล้วก็ หอพระเก้าเกจิจวนเจ้าเมืองแล้วก็บ้านร้อยปีเต็มสือและสามารถเดินเชื่อมไปถึง บ่อน้ำแร่ร้อนได้เลยครับ
อื ม และเห็นก่อนเข้ามาเนี่ยเห็นนายกบอกว่าจะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ด้านอื่นๆนอกจากเรื่องของเสาไฟฟ้าลงดินด้วยตรงไหนบ้างนะครับ
ครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมกำลังดูอยู่โครงการคือการปรับภูมิทัศน์ บริเวณหลังพระที่นั่งรัตนรังสรรค์ครับซึ่งในตอนนี้เราก็ได้ประสานทางการของโยธา และผังเมืองของจังหวัดระนองอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการสำรวจออกแบบอยู่ครับ
ครับผม เพิ่มเติมก็คือเรื่องของพระที่นั่ง
ปรับภูมิทัศน์หลัง
ปรับภูมิทัศน์หลังพระที่นั่งนะครับผม
ครับครับ ครับ
ใช้เวลานานไหมครับนายก
ก็สักอีกสักระยะหนึ่ง
สักระยะหนึ่งตอนนี้คือเป็นการวางแผนโครงการไว้ก่อนนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะครับเพื่อความสวยงามนะครับโดยเฉพาะที่เมืองระนองเป็นเมืองที่บอกเลยนะว่าหลายๆคนนึกถึงเวลามาเที่ยวทะเลภาคใต้หนึ่งในตัวเลือกที่หลายๆคนอยากมาก็คือจังหวัดระนองเพราะว่าด้วยความที่มีบรรยากาศที่แตกต่างผมมาผมยังติดใจอุ้ยมีฝนตลอดมีความชุ่มฉ่ำมีความร่มรื่นตลอดเวลาและที่สำคัญคือทะเลระนองแล้วก็เกาะในจังหวัดระนองสวยงามไม่แพ้จังหวัดอื่นๆในประเทศไทยเลยนะครับ คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญไม่ถามไม่ได้เลยก็คือสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ครับนายก ตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่หนักหนาหรือว่าเบาบางขนาดไหนครับผม
คืออย่างนี้ปัญหาเรื่องโควิดนี่ก็ต้องต้องให้ต้องร่วมมือกันในการแก้ไขครับเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นปัญหาเฉพาะของจังหวัดระนองมันเป็นปัญหาทั่วทั่วประเทศครับ
อืม
และในสถานการณ์ของจังหวัดระนองก็น่าจะอยู่ในพื้นที่สีแดงเหมือนกันครับ
สีแดงเลยเหรอครับระนองอืม
ครับสีแดงครับ เพราะเรามันมีชาวต่างด้าวเยอะมันมันมันเป็นคลัสเตอร์ใหญ่เหมือนกัน
ครับแล้วแล้วอย่างนี้คือด้วยความที่เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยแล้วก็เป็นพื้นที่สีแดงด้วยมาตรการในการช่วยเหลือประชาชนทำยังไงบ้างครับนายกอย่างนี้
ก็ในส่วนของเทศบาลเราก็ต้องทำตามอำนาจหน้าที่คือในส่วนของเราเราก็ไปรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ พี่น้องในชุมชนรู้จักความรับผิดชอบต่อสังคมและรับผิดชอบต่อตัวเองและก็ต้องมีวินัยด้วย
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือต้องปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัดอย่างเช่นสวมแมสล้างมือหรือเว้นระยะห่างเงี้ยแต่ในส่วนของในส่วนถ้าเกิดมีผู้ติดเชื้อในชุมชนนี้เราต้องพยายามแยกตัวออกมาให้เร็วที่สุดครับในส่วนของเทศบาลเราก็ได้สร้างศูนย์กักตัวชุมชนของเทศบาลซึ่งเราสามารถรองรับได้
ครับ
ประมาณสองร้อยเตียง
อืม
ครับ ซึ่งก็เป็นการแบ่งเบาภาระของทางโรงพยาบาลด้วยครับ
แล้วมีมีผู้ที่มาอยู่ในศูนย์แบ่งเบาเยอะขนาดไหนครับตอนนี้
ตอนตอนตอนนี้เพิ่งเริ่มมาได้สักวันสองวันซึ่งการที่จะผู้ป่วยจะเข้ามาอยู่ในศูนย์นี่เราต้องผ่านมาทางจากโรงพยาบาลหมอจะต้องเป็นส่งเป็นผู้ส่งมาครับ
อืม แต่แต่ก็ขออวยพรให้ไม่ค่อยมีคนมาอยู่แล้วกันนายกจะได้ไม่มีคนติดเชื้อนะ
ครับครับ ครับก็ผมก็หวังก็หวัง
จริงๆมีมีสถานที่รองรับก็ดีแต่ว่าผมไม่อยากให้ใครไปอยู่ในนั้นเลยเนาะ
ใช่ ครับผมก็หวังว่าอย่างนั้นไม่แต่ว่า
เออ
คือว่าสำคัญตอนที่ว่าถ้ามีพบผู้ติดเชื้อนี่เราพยายามแยกออกมาให้เร็วที่สุดเพราะว่าถ้า
อืมก็จะจะมีสถานที่รองรับ
ถ้าเราปล่อยไว้งั้นก็เชื้อมันเชื้อมันก็จะแพร่กระจายในนั้นนะครับ
ครับผมจุดคัดกรองที่นี่แข็งแรงไหมครับนายก
ครับ ก็ก็อย่างอย่างของเทศบาลเองเนี่ย เวลาเข้ามาติดต่อนี่ผมจะให้ จำกัดจำนวนคนที่เข้ามาสมมติถ้าห้าคนสิบคนอย่างนี้เข้ามาสิบคนถ้าเต็มแล้วก็ถ้าออกทยอยก็ต้องเวียนกันเข้ามาครับ
อืม อย่างน้อยต้องมีการอ่าเช็ควัดไข้
ใช่ เข้า วัดไข้วัดไข้เจลมือเข้าออกประตูเดียว
เจลแอลกอฮอล์ล้างมือมีหมด อืมอืมอืม
ครับ
ก็เป็นมาตรการที่ต้องต้องช่วยแบ่งเบากันไปแต่ที่สำคัญผมว่าต้องประชาสัมพันธ์ให้คนเข้าใจแล้วก็ตระหนักกลัวว่าเป็นเป็นโรคที่ทุกคนต้องร่วมมือกันเนาะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วปัญหาบางพื้นที่ผมเคยเจอนายกบางคนยังกลัวเรื่องของการฉีดวัคซีนไม่กล้าไปฉีดกลัวฉีดแล้วจะมีเอฟเฟกต์กับร่างกายหรือว่ากลัวอันตรายถึงชีวิต ที่ระนองเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ที่ที่ระนองก็มีเหมือนกันนะบางทีได้ได้รับข่าวจากข่าวได้รับใส่ข่าวสารมาอย่างดีก็ยังมีคนที่ว่าไม่มั่นใจในวัคซีน
ครับผม
ซึ่งในส่วนของทางเทศบาลเองเราก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์ให้มีการให้มีการฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดและก็ทั่วถึงซึ่งเราจะบอกเสมอว่าวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่เราได้รับเร็วที่สุดคือวัคซีนที่ดีที่สุดครับ
อื ปัจจุบันคนฉีดวัคซีนที่นี่เยอะขนาดไหนครับนายก
ผมว่าถ้าเป็นในเขตเทศบาลเมืองนี่มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ๋อก็ก็ก็เริ่มเริ่มเริ่มเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็อีกอีกไม่นานก็แสดงว่าที่นี่น่าน่าจะมาท่องเที่ยวก็ได้อย่างสบายใจ
ใช่ ใช่อย่างที่ผมเดินรณรงค์ในตลาดเนี่ยให้มาผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนที่ไม่ให้มาลงชื่อเนี่ยผมถามส่วนมากเขาก็บอกฉีดแล้วฉีดแล้วนี่เข็มสองแล้วบางทีบางคนยังรอเข็มสามอยู่ <laughs> ไม่
อื มแสดงว่าคนไม่ค่อยกลัวแล้วเริ่มเริ่มเริ่มเข้าใจเริ่มเริ่มอ่าได้รับสื่อที่ถูกต้องแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เริ่มมีความเข้าใจ
ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตก็กว้างขวางทุกคนสามารถ search ดูในมือถือได้หมดเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ขอให้ ระนองเทศบาลเมืองระนองคนฉีดวัคซีนกันเยอะๆแล้วก็กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เปิดเมืองได้เร็วๆแล้วกันนะครับนายก
ครับ
นายกครับอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการทำงานระหว่างทางเทศบาลเมืองระนองกับการประสานงานกับสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยมีการทำงานร่วมกันยังไงบ้างครับนายก
คืออย่างนี้ครับในเทศบาลเมืองระนองเราเองก็เป็นสมาชิกของสันนิบาตสันนิบาตแห่งประเทศไทยเหมือนกันครับเมื่อมีการประชุมมี
ครับผม
การสัมมนาอะไรเราก็ให้ความร่วมมือไปในในเราก็ร่วมเข้าประชุมทุกครั้งครับ
อืม
ก็ในส่วนสันนิบาตเองก็ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณในอย่างเช่นจัด จัดงานวันเทศบาลครับเราทางทางภาคใต้เราก็มีการสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณในการจัดกิจกรรมของวันเทศบาล แล้วก็ของเทศบาลระนองนี้ในในในเทศบาลระนองนี้ก็ได้รับการสนับสนุนเรือจากสันนิบาตเทศบาลมาหนึ่งลำเพื่อจะใช้ แก้ไขปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในช่วงที่เกิดอุทกภัยครับ
อืมก็แสดงว่าระนองมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ จริงๆแล้วระนองมันก็ไม่ไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่เพียงแต่ว่าในช่วงที่ว่าเกิดน้ำเขาเรียกว่าถ้าฝนตกหนักๆน้ำระบายไม่ทันส่วนมากน้ำจะระบายไม่ทันแต่ช่วงระยะวันสองวันแค่นั้นนะ
ครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะให้นายกเชิญชวนก็คืออยากฝากข้อคิดอะไรถึงพี่น้องเหล่าสมาชิกเทศบาลทั่วประเทศบ้างเพิ่มเติมไหมครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ
ครับในผมก็อยากจะฝากถึงพี่น้องเทศบาลทั่วประเทศทุกทุกท่านครับในการทำงานของท้องถิ่นสิ่งสำคัญคืองานด้านการบริการครับและก็การมีส่วนร่วมการบริหารจัดการเพื่อให้ ประชาชนได้รับผลประโยชน์ให้มากที่สุดครับคือท่านงานงานหัวใจสำคัญของงานบริการครับ
ครับผมนี่ก็คือเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจนะครับของทางเทศบาลเมืองระนองที่ท่านนายกพินิจตันกุลนะครับ อยากจะมาดูแลพี่น้องประชาชน แล้วก็อยากจะตั้งเป้าหมายว่าโครงการที่อยากจะสานต่อเพื่อความสวยงามของภูมิทัศน์ อย่างเช่นเรื่องของการนำเสาไฟฟ้าลงดินหรือว่าการปรับภูมิทัศน์ต่างๆนี้นะครับเพื่อเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาชมความสวยงามของเมืองฝนแปดแดดสี่แห่งนี้กันได้ตลอดทั้งปีเลยใช่ไหมครับนายก
ครับครับ
ครับผมณโอกาสนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกพินิจตันกุลนายกเทศมนตรีเมืองระนองอย่างสูงนะครับขอบคุณครับท่านครับ
ครับสวัสดี
ส่วนฮัลโหลเทศบาลนะครับในครั้งต่อไปผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปสัมผัสถึงโครงการต่างๆที่น่าสนใจของเหล่าเทศบาลจังหวัดไหนพื้นที่ไหนมีอะไรที่น่าสนใจแตกต่างกันบ้างเดี๋ยวติดตามได้ในครั้งหน้าวันนี้ผมและท่านนายกลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ